สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนเพจกาบอลกันอีกวันหนึ่งนะฮะมาพูดคุยติดตามกันนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยกันบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าก็เรียกว่าอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลก็จริงทีมชาติก็เพิ่งจบฟีฟ่าเดย์มาข่าวคราวก็ค่อนข้างจะเงียบสักหน่อยนะครับเอาเราผมไล่เรียงย้อนกลับไปนิดนึงก็คือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการพูดคุยกับบริษัทไทยลีกนะครับกับทางด้านของ ทีมชาตินะครับสตาฟทีมชาติก็จะมีนำโดยมาโน่ โพลกิ้งแล้วก็ทีมสตาฟเนี่ยนะครับในทีมชาติแต่ละชุดเนี่ยเข้าไปพูดคุยกันวางแผนปฏิทินนะครับสำหรับ การให้หยุดลีกหรือว่าการให้ทีมชาติได้มีเวลาได้เตรียมทีมผมไล่เรียงอย่างนี้นะฮะเราจะมีโปรแกรมลงเล่นนะครับในฟุตบอล อาเซียนคัพนะครับ2022 จะมีขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนะครับจะเริ่มกลางเดือนครับน่าจะ16 17ธันวาคมหรือ18ธันวาคมช่วงนี้ เป็นช่วงกลางเดือนธันวาคม นะครับทีนี้ สิ่งที่สำคัญก็คือพฤษภาคมกลางปีหน้าก็จะเป็นทางด้านของซีเกม 2023 นะครับที่กัมพูชานะครับเบื้องต้นนะครับมาโน่เองก็บอก happy ครับเข้าไปคุยกับ ไทยลีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวลีกเปิดในช่วงปลาย สิงหาอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็บอลก็จะเล่นไปครับเตะครบ15นัดเนี่ยจะไปจบวันที่ ช่วงปลายของสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็จะมีเกมฟุตบอลลีกอีกสัก1เกมนะครับทีเนี้ยนะครับมันก็จะมีเวลาจากเกมฟุตบอล ในลีกนะจากเกมในลีกเนี่ย ถึง17วันนะครับวันนั้นผมจัดรายการเจาะสนามบอลไทยทาง FM 99 กับพี่บับเบิ้ลก็นับวันกันมีเวลาว่างถึง17วันก่อนที่ทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพเนี่ยนะครับซึ่งเปลี่ยนเป็นมิตซูบิชิเอ็กตอนจากซูซูกินะเปลี่ยนเป็นมิตซูบิชิเนี่ย ถึง17วันก่อนที่เข้าทัวร์นาเมนต์1มีเวลาเตรียมทีมแต่หลังจากนั้นเนี่ยประเด็นมันคือว่าหลังจากเตรียมทีมแล้วเข้าทัวร์นาเมนต์ในช่วง18ธันวาคมทัวร์นาเมนต์มาจบกลางเดือนมกราแบบสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมแล้วลีกจะกลับมาเตะอีกทีเนี่ยโอ้โหสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมเลยครับนั่นหมายถึงว่า พักเบรกลีกเนี่ยเกือบ2เดือนทิ้งคำถามไว้อย่างนี้ฮะในการพักเบรกลีกเกือบ2เดือนเนี่ย ในช่วงครึ่งฤดูกาลเนี่ยขนาดเยอรมันหนีหนาวยังพัก3สัปดาห์เองครับก็ลองดูว่ามันเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับทีเนี้ยมันก็เลยมาต่อเนื่องว่าอ้าวถ้าพักเบรกแบบเนี้ย นะครับ ช่วงปลายฤดูกาลเนี่ยพฤษภาคมเดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนที่เราเจอปีนี้ถ้าจำกันได้ซีเกมบอลยังแข่งไม่จบสุดท้ายเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนผู้เล่นไปไม่ได้แชมป์U23 ไม่ได้เตรียมทีมไป ชิงแชมป์เอเชียตกรอบแรกหน้ายังจำกันได้นะครับเดือนที่ผ่านมาถ้าเป็นโปรแกรมแบบนี้มันจะเป็น เราจะมาจบลีกแล้วก็จะไม่ทันในการเตรียมซีเกมแบบนี้อีกเพราะฉะนั้น1ซีเกมจะทำแบบไหนต่อไป2มีกระแสข่าวมาครับว่าเดี๋ยวจะเว้นให้เตรียมซีเกมด้วยแต่เว้นด้วยการอะไรฮะด้วยการทีมชาติไม่ต้องเล่นฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมีนาคม ทำอะไรไม่เหมือนกับสากลเขาอีกแล้วอ่ะคือการเว้น FIFA Day เนี่ยแสดงว่าแต่ละชาติเขาต้องมีการวางแผนออกมาไม่ค่อยมีชาติไหนแล้วครับที่มีความ เรียกว่าการบริหารจัดการด้านฟุตบอลดีเขาปฏิเสธ FIFA Day เพราะ แทบจะไม่ได้รวมตัวกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการมี FIFA Day มันคือการให้ทีมชาติได้ไปเจอกัน แล้วก็เป้าหมายของทีมชาติชุดใหญ่ของมาโน่ โพลกิ้งไปสิ่งสำคัญคือเอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะฮะเราจะเล่นแค่แชมป์ซูซูกิครับคือซูซูกิครับก็ต้องได้วางแผนว่ากันไปฮะแต่7วันหรือ10วันพอไหม เติมเกมลีกหรืออะไรแต่ตอนนี้มันขยับไม่ได้แล้วนะล่าสุดเอาเป็นว่าข่าวอัปเดตมันเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับปัญหาจะเกิดขึ้นหรือเปล่ารอดูกันต่อไปแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายเดี๋ยวปัญหาเกิดขึ้นแน่และถ้าไปเลือกในการ ไม่มี FIFA Day ในเดือนมีนาคม ผมว่ามันจะแย่สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับแล้วก็สุดท้ายการไปปล่อยเวลาให้ทีมชาติไทยชุดเล็กหรือว่าชุดซีเกมไปมีจบลีกจบเร็วหรือว่ามีเกมฟุตบอลถ้วยที่จบเร็วแล้วก็มีเวลาเตรียมทีม ซีเกมสักหน่อยนึง มันก็เป็นแค่การเตรียมสักหน่อยนึงอยู่ดีนะครับก็ไม่เพียงพออยู่ดีหรือเปล่านะครับผลงานเท่านั้นคือจะเป็นคำตอบว่าฟุตบอลไทยหรือทีมชาติไทยในการวางแผนกับทีมชาติร่วมกับ ฝ่ายจัดการแข่งขันหรือว่าบริษัทไทยลีกมันดีที่สุดแล้วหรือยังนะครับวันนี้ก็อัปเดตมาให้คุณให้กับแฟนเพจกาบอลได้ติดตามกันตรงนี้แล้วกันนะฮะวันนี้หมดเวลาครับไว้เจอกันใหม่กับประเด็นใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ